พยากรณ์อากาศวันนี้ วันพุธที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งว่าจะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่ โดยทางภาคเหนือเริ่มมีน้ำค้างแข็ง ส่วนภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกหนัก เราไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันพุธที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันนะครับ โดยบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ และมีน้ำค้างแข็งในบางแห่งในภาคเหนือ ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ดูแลสุขภาพ อันเนื่องมาจากอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วยนะครับ มาดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ตอนนี้มีกำลังแรงนะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากไว้ด้วย ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ตอนนี้มีกำลังแรงนะครับ โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง มาต่อกันที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้นะครับ จากแผนที่จะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักมาก ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ จะอยู่ในภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยนะครับ ก็ขอให้ระวังอันตรายที่มากับฝนด้วยนะครับ ส่วนยังมีภาคใต้ตอนล่างที่มีพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ ก็จะมีบางจังหวัดนะครับ ก็ขอให้ระวังเรื่องฝนด้วยเช่นกันนะครับ จากพื้นที่เสี่ยงภัยมาดูพยากรณ์อากาศแบบรายภาคตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดแล้วนะครับ กับมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคเหนือวัดได้ที่ สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วพัดอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับมาต่อที่พยากรณ์อากาศของภาคอีสานนะครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคอีสาน สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับลงมาต่อที่พยากรณ์อากาศภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้ามฝั่งมาดูพยากรณ์อากาศของภาคตะวันออกนะครับ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีลมแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อย ร้อยละสิบของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศภาคใต้ โดยไปดูฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ จะมีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้ามฝั่งมาดูพยากรณ์อากาศที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ จะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาปิดท้ายพยากรณ์อากาศแบบรายภาคที่กรุงเทพและปริมณฑลกันเช่นเคยนะครับ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีลมแรง โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วพัดอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ พื้นที่จะเริ่มที่มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดแล้วนะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับ ตอนนี้มีเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งปรากฏให้เห็นแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วทางยอดภูและยอดดอยก็มีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดกันแล้วนะครับ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ทางภาคอีสานก็จะมีลมแรงด้วยนะครับ และในภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพก็จะมีลมที่ทำให้เรารู้สึกได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนทางภาคใต้นะครับ ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงนี้ทางภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ประชาชนในภาคใต้นะครับ ระวังอันตรายที่มากับฝน และระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากกันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่กับข่าวพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ